การแสดงชุดที่หนึ่ง เรือมกันตรึม กันตรึมเป็นการละเล่นพื้นเมืองของชาวไทยเชื้อสายเขมรในเขตอีสานใต้ ซึ่งเป็นชุมชนที่ใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาถิ่น เช่น จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษ สามารถเล่นได้ทุกโอกาสไม่กำหนดว่าเป็นงานมงคลหรืออวมงคล กันตรึมถือเป็นแม่บทของเพลงพื้นบ้านและการละเล่นพื้นบ้านอื่นๆของจังหวัดในแถบอีสานใต้ที่สื่อสารกันด้วยภาษาเขมร เรือมกันตรึมแต่โบราณนั้นไม่มีแบบแผนที่แน่นอน มาถึงยุคหลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีการประดิษฐ์ท่ารำประกอบบทเพลงที่มีมาแต่โบราณเพื่อความสอดคล้องระหว่างท่ารำและทำนองจึงทำให้เกิดความสวยงามและความสนุกสนานปรากฏถึงปัจจุบัน แสดงโดยนางสาวกนกกรอูสูงเนิน นางสาวนรินทิพย์จตุรพิธพร นางสาวรติยาเกิดเป้า นางสาวอารยาหัสวงศ์ ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์สำรวมดีสม อาจารย์พิมวลีดีสม อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตติยาโกมินทรชาติ
ชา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 เชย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 โมเนอไม่เอาบองโปนเว้ย อายาละอเฮยละอนัง ละอเฮยนอละอนัง ละอเฮยละอนะ ละอ ហើយណល្អណាស់អូថាមិនមានបនខ្វះល្អល្អណរូបមារីនអូមិនមានបនខ្វះល្អល្អណរូបមារីចុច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 ថាកូនចៅទាវបតណព្រាពុទ្ធឬទេវតាកូនចៅទាវបតណព្រាពុទ្ធឬទេវតាកូនចៅណាបងវើយមេណាថាកូនចៅណាបងវើយមេណាល្អល្អអូយជាងគីល្អល្អអូយជាងគីឆាបឆាបអូនាងឆាបឆាបឆាបអូនាងឆាបចុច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 ចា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 ឆាបឆាបអូនាងឆាបឆាបឆាបអូនាងឆាបស្រឡាញ់ណអុយបកាត្រប់នាងស្អប់អុយវើយបកាបទីលស្រឡាញ់ណអុយបកាត្រប់នាងស្អប់អុយវើយបកាបទីលបងវើយបងវើយកុំអ៊ីលថាបងវើយណាបងវើយកុំអ៊ីលចលមកណអយដល់អញ្ជើញចលមកណវអយដល់ចាប់ចាប់ហអេថាអកញ្ចាញ់ចេកអើយលូទុំកញ្ចាញ់ចេកថាអកញ្ចាញ់ចេកអើយលូទុំកញ្ចាញ់ចេកកូនភាសាចោដេកទូមេកមេកណលួបមើបងវើយមេកមេកណលួបមើហាអេ ถ้าออกกันจันเจ๊กเอ้ย ถ้ากันจันเจ๊กควับ ถ้าออกกันจันเจกเอ้ยกันจันเจกควับบลาบองนึงสลับโนสมตับโนดอดกระบอง บองเว้ยสมตับโนดอดกระบองเออ ฮะเอ ยถ้าออกกันจันเจกเอ้ย ลูตุ้มเทียงละหอง ถ้าออกกันจันเจกเอ้ยลูตุ้มเทียงละห้องยังปะมันปรอกมันตรองก็เมียนแต่ไงโอหนึ่งแบ บองเอ้ยเมียนแต่ไงโอหนึ่งแบ จัดจัดจ้า ฮะเอ ปีดำดำเองนะ เอ สงสารเนียงไว้ เมียนแต่ไงนอโอหนึ่งแบ ฮะเอ ปีดำดำเองนอ เมียนแต่ไงนอโอหนึ่งแบ ฮะเอ เนี่ยปรอง ปั๊มแม่ แบเจงนอเอ็งโต ชะงาย ไอ้ยา เนี่ยปรอง ปั๊มแม่ แบเจงนอเอ็งโต ชะงาย ไอ้ยา เนี่ยปรองโอราเน เอ สงสารเนียงไว้ ถ้าเนี่ยปรโน ว่าโอ รา ฮะเอ ตอบโมปีนา กูดโอย โน ถ้าบองเกลียด អាយ៉ា เนียប្របងវើយ เนียប្រណមូលអើបងវើយ เนียប្រណមូលណា ប្រអែមអើយទ្រូជាង ពីនេះណលូមប្អូន ប្រអែមអើយទ្រូជាង ពីនេះណលូមប្អូន លំពីបាតជើងរហូតដល់ណបាតដៃ អើបងវើយ រហូតដល់ណបាតដៃ เนียប្រលំហើយ អូនាងស្រីទ្រជាចាត់ เนียប្រលំហើយ អូនាងស្រីទ្រជាចាត់អើយ ហាអេនាងអ៊ំទូតោ จังว่านาบางไว้ ลูดเปลี่ยน เนียงแสรกนอเนียงแสรกประดำเยียน กลมเคลียน บองเว้ยนอเต้าหาย ตาเนียงแสรกนอเนียงแสรกประดำเยียน กลมเคลียน บองเว้ยนอเต้าหาย จ้าจ้า จ้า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  អាយ៉ាថានាងសក់នើនាងស្ដាយ อะไรนะบ้างไว้แปลให้เนอ เนียงสอ เนียงสดา ย อะไรนะบ้างไว้แปลให้ กลมเครียดน้อ ช่างง่ายเฮยขนายโป บองไว้นอรำปวง ถ้ากลมเครียดน้องกลมเครียดช่างง่ายเฮย ขนายโป ปองไว้นอรามาปวง ចុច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 ល្អណាស់នាងអើយ ចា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  ថាអ៊ុំអើយណាបងវើយបងអ៊ុំ ថាអ៊ុំអើយណាបងវើយបងអ៊ុំក្រមុំច្រើនជុំប៉ិនខមុំយួបកាក្រមុំច្រើនជុំប៉ិនខមុំយួបកា យួពីណាបងវើយខែជី រហូតដល់ណាបងវើយខែភាសាប៉ាន់ខមុំយួបកាបងវើយបំពេញលំផងប៉ាន់ខមុំយួបកាបងវើយបំពេញលំផងថាយ៉ងអើយណាបងវើយបងយ៉ង ថាយ៉ងអើយណាបងវើយបងយ៉ងទើបដាក់លំថងបកាចាស់មនងហើយទើបដាក់លំថងបកាចាស់មនងហើយ។